สวัสดีครับผม ผมนายจินภัทร์ จิรังกานะครับรหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์สามสี่ ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำส่วนของตัวภาพเขียนแบบนะครับผม แบบ expansion นะครับผม ก็คือภาพแบบเอ่อ ไอ โอ ระเบิดนั่นเองนะครับผม ก็เลือกไปที่ new นะครับผม แล้วเลือกเป็นเอ่อ drawing นะครับผม กดโอเคครับ อ่า นะครับผม มีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เลือกเป็น เอ่อ ดิน ไม่ใช่ดินนะครับผม เป็น ไอ เอส โอ นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ เอส โอ นะครับผม ขนาด เอ สาม นะครับผม กดโอเคไปนะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปที่ช่างมันนะครับ กดตัวนี้นะครับผม เลือกนะครับผม เอ่อ จักรยานแบบนะครับ ผิดอันนะครับผม เป็นจักรยานนะครับผมที่ว่าส่วนข้างหน้านะครับผม แบบ X Explode นะครับ อยู่ไหน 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 ลึกลับจัดนะครับผม หาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นเท่านี้นะครับผม งานส่วนล้อหน้า Explode View นะครับผม กดโอเคครับ รอสักประเดี๋ยวนะครับผม อ่า มาแล้วครับผม เราก็เลือกเป็น Isometric นะครับผม ตรงนี้นะครับ ลากออกมา ปึ๊บเข้าไปนะครับผม ปรับนะครับผม ให้มันเป็นขนาด ใหญ่ขึ้นไปนิดนึงครับผม สักหนึ่งต่อห้าสวยนะครับผม แถวๆนี้ก็ได้นะครับผม นี่เหมือนจะหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม หนึ่งต่อห้าก็ได้นะครับผม พอเสร็จนะครับ เราก็คลิกขวาที่ตัวชิ้นงานนะครับผม เราเลือกเป็น เลือกเป็นนี่นะครับผม property นะครับปึ๊บ เลือก show in explode state นะครับผม กดโอเคนะครับ ออกมาแล้วอย่างนี้นะครับผม เออเหมือนจะผมจะพลาดอะไรบางอย่างไว้นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ เซฟ ขอเป็นนะครับผม เอ่อ new นะครับ แล้วก็เป็น เอ สี่ นะครับผม แบบนอนนะครับ กดโอเคครับผม แบบนี้นั่นเองนะครับ เลือกใหม่นะครับผม ขออภัยด้วยส่วนประกอบล้อหน้านะครับ นี้นะครับผม ดึงออกมานะครับ แล้วก็ปรับนะครับผม สักหนึ่งต่อสิบแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่งานเหมือนเดิมครับผม เลือกเป็น property นะครับ show in explode นะครับผม กดโอเค พอเสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนมานิดหน่อยนะครับผม ให้มันออกมานะครับอย่างนี้ อ่า โอเคครับผม เสร็จแล้วกดโอเคครับ ต่อไปครับผม เราก็ต้องกดที่ชิ้นงานนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ insert นะครับผม เลือก table ครับ เลือกไปที่ส่วนของ bill of material นะครับผม ตรงกลางผมเป็น part only นะครับ กดโอเค ก็จะปรากฏเป็นตารางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ผมเป็นปากกาไม่เป็นตารางนะครับไม่ใช่ปากกา เป็นตารางเอ่อแสดงรายชื่อของชิ้นงานทั้งหมดที่อยู่ในภาพนะครับผม ครั้งนี้นะครับ ก็กดขยายเข้ามานะครับผม แล้วก็สามารถที่จะหดให้มันเล็กลงได้นะครับผม เกะกะนะครับ อึบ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 อ่าอย่างนี้นะครับผม เอา หดไม่ได้ให้มึงเลื่อน อึบอ่าอย่างนี้นะครับผม นี่ก็น่าจะเล็กสุดแล้วนะครับที่มีที่ทำได้นะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นั่นเอง เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผม เราก็ต้องทำการเอ่อ ชี้นะครับผมว่าหมายเลขตามนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมก็คือเลือกที่ insert เหมือนกันนะครับ drawing นะครับผม อ่าเลือกเป็นเอ่อ annota annotation annotation นะครับผม เราเลือกเป็น auto balloon นะครับผม ภาพเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ก็จะปรากฏเป็น วงกลมชี้หมายเลขขึ้นมาให้ทั้งชิ้นงานนะครับผม กดโอเคครับ แล้วก็ทำการเลื่อนมันนะครับผมให้สวยงามนั่นเอง ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ก็เลื่อนไปนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม หยิบนิดนึงนะครับ ชิ้นที่ห้าครับผม หกนะครับ แล้วก็ชิ้นที่แปดนะครับผม ชิ้นที่เจ็ดไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตึบ เก้า อ่ะประมาณนี้นะครับผม หลักการทำนะครับ ก็ไม่ค่อยมีระยะเท่าไหร่นะครับผม แค่พยายามจัดให้มันดูสวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมทั้งหมดก็เป็นในส่วนของการทำ ภาพแบบเอ่อ explode นะครับผม ในส่วนของการเขียนภาพขยายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอจบการเพียงนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ